ย่าจะทำอะไรให้ดูนะคะ นี่เป็นมะนาวนะคะ ย่าจะต้มหยวก เหมือนปลายมันจะแก่ เด็ดมาแล้วไม่ได้ต้มเลย มันก็เลย เหมือนจะแก่ นี่อ่อน นี่ตรงโคนมัน เห็นไหมคะทุกคน ใช้บีบมะนาวลงไปในหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ พอเอาหยวกใส่ลงไปแล้วก็มันจะไม่ดำนะคะ นี่ก็เป็น พริกป่นน้ำปลาร้านะคะ ย่าก็จะ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ สับมะม่วงใส่ด้วย จะห่อไปกินค่ะทุกคน ซื้อตลาดย่าก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เนาะ ถ้า ถ้าไม่จำเป็นเนาะ ถ้าจำเป็นก็จะกิน ซื้อเขาบางทีก็กินไม่ได้ เพราะกับข้าวข้างนอกมันหวาน คนสมัยนี้ก็แปลก แม้แต่น้ำปลาร้ายังใส่น้ำตาลเลยค่ะทุกคน ก็งง เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวย่าก็จะห่อไปเป็นบางส่วนเนาะ แล้วก็ ที่เหลือก็เดี๋ยวกลับมากินต่อ อาจจะไม่ทำกับข้าวอะไรแล้ว แค่นี้ เป็นอันว่าใช้ได้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเร่งด่วนของย่านะคะทุกคน ย่าก็ ปลาทู อันนี้หมวยเจาะไปหน่อยนึงแล้ว ย่าก็จะเอาไปกิน เดี๋ยวเอาไว้ให้หมวย หมวยอยู่บ้าน ย่าก็ ให้อยู่ข้างนอกค่ะ ไม่ได้ให้อยู่ในห้อง เพราะว่า ถ้าหมวยเปิดประตูได้คนอื่นก็ต้องเข้ามาได้ ก็เลย ให้หมวยอยู่ข้างนอก กับข้าวก็ไว้ข้างนอก เช้ามาชีวิตย่าก็จะวุ่นวายแบบนี้สักนิดนึง เปิดดูใครก็จอด ที่จอดก็เพราะเหตุแบบนี้ค่ะ นี่พอกินแล้วค่ะ สำหรับการเดินทาง โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ